สวัสดีค่ะ พี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาย่างปลาค่ะ ย่างปลา บ่ย่างหลายเด้อพี่น้อง ย่างแต่พอกิน ยายลาวอยากว่าซั่น พี่น้อง ปลาขาว ตัวซุมบ่ได้ย่างค่ะ นี่ค่ะ ย่างปลาขาวนี่ละค่ะ เดี๋ยวจะพลิกจักบาดกันค่ะ พลิกแล้วค่ะ พลิกละ ปกไว้คือเก่าค่ะ ย่างลมควัน ถ้าเบิ่งตอนมันสุกค่ะบัดนี้ค่ะ อันนี้เฮาสิไปคั่วตากแดดค่ะ แผ่ตากแดด สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง คือสิสุกแล้วละ เดี๋ยวออกเบิ่งกันค่ะ อุ่นพี่น้อง อุ่น สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว สุกแล้ว เหลืองอุ้ยงามปานหยังค่ะ วันนี้เฮาไปกินตำหุ่งกันค่ะ ตำหุ่งมากินกันค่ะ แล้วแล้วบัดนี้พี่น้อง ตำหุ่ง มาบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆ นำกัน เบิ่งดู เบิ่ง ถ้าเบิ่งสีตำหุ่งเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใด ปลาย่างเฮาก็แล้วแล้วค่ะ เพีย จวดๆ นำกันค่ะ โคกกันหนักปานหยัง เพียพี่น้อง เฮ้ย เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ จวดๆ นำกันค่ะ เพียแนวกินเฮาก็ได้ อันนี้ปลาย่าง นี่ปลาย่างเฮาค่ะ ปลาย่างแล้วก็อาหารอีสานแล้วค่ะ กันค่ะ ไปใส่ลูก ลูกชายก็ได้ กับอ้ายก็ได้ มาค่ะแม่ เป็นยังไงบัดนี้พี่น้อง ดำปื้อปื้อ เป็นยังไง พี่น้องเอ้ย หุ่นพี่น้อง กินตำหุ่งบัด หุ่นของกินเฮาก็ได้ อาหารอีสาน อันนี้ก็ไข่โตไข่เขา นี่โครงไก่ นี่ปลาย่างค่ะ ปลาย่างที่ย่างเพิ่งเสร็จใหม่ๆ มาบัดนี้พี่น้อง จาดจาดนำกันจวดจวดอีกค่ะ ข้าวปุ้น กับอ้ายกับลูกชายค่ะ
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกัน แซ่บ
นี่ผู้คุมผู้จัดการนั่งเบิ่งกินบ่น่ะยายกินบ่กินเดี๋ยวนี้บ่ กินเดี๋ยวนี้บ่
บ่
ถ้าเบิ่งหมู่ว่าซั่นถ้าเบิ่งหมู่กินแซ่บบ่ซั่นจักหน่อยก็ลอยลงมาซิม แซ่บๆพี่น้องกับอ้าย ยายบ่กินเนาะติ <laughs> ยายบ่กินพี่น้องยายบ่กิน ผู้หนึ่งบ่อยากออกกล้องย่านกล้องหลาย ย่านกล้องพี่น้องแซ่บๆนำกันตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะ มาค่ะพี่น้อง นี่ไอ้
ไปยังไงออกกล้องนั่นนั่นที่
บ่ใหญ่ไอซื้อเขาอยู่พี่น้องคันบ่มีตอนก็ไขอยู่ คันไม่มีตอนมานำบ่ไหว
มีแต่ตอน
อ๋อน้ำย่อยโจกๆพี่น้อง อันนี้ไข่เขา บ่แม่นไข่โต ไข่กระเจี๊ยบไข่ลูก แต่บ่กินโตมันนี่พี่น้อง หากินแต่ไข่มัน พูดน่ะพูดน่ะผู้จัดการบอกยำควบควบโดยตัวว่าซั่น ยำควบควบแล้วบอกผู้จัดการ
เคยกินบ่มากระถินแบบนี้พี่น้องแต่สมัยเก่า
เราสิสอกใส่ละบ่กล้าว่าล่ะเราสิสอกใส่ก่อน สอกว่าคุณแม่คะ แซ่บพี่น้องมา โยมใส่ดนตรี
บ่เห็นนกคนนี้นั่นนกกันที่ว่ามันย้อนอยู่
เจ้าบ่อยาก
อยากกินอยู่อยากกินตำบักหุ่งให้ดอกกับไข่เน่า
อยากกินไข่เน่าพี่น้อง ยายเราอยากกินไข่เน่า ไข่ดีเราก็อยากเราอยากกินไข่เน่า นี่เขาพักกันจอง
นี่กินเบิด
หาโปะ
บ่หักแล้วเปีย
โปะโปะโปะ
คุยสวดจวดเลยค่ะ
ไข่โตได้มาคุย
ไปต่อเลยมาคุยอะไรอีกแล้ว ธรรมดามีปากไม่ต้องไอ
ไอออกนอก โครงไก่พี่น้องโครงไก่ค่ะ แต่ก็มีเนื้ออยู่ดอก ข้ามค้างเบิ่ง <laughs> นายกินเด้พี่น้อง ยายข้ามค้างเบิ่ง
กินหยังผักบุ้งสิบ่กิน
ผักบุ้งนะ เอายอดมันออกซะนี่เพิ่นว่าแม่นบ่ อันนี้ไข่เขาของแท้
แกไข่เหลืองขาวมาสิเนี่ย
ไข่เข่า เนี่ยไข่เข่าของแท้นะไข่เข่า ไข่เข่า รวมแล้ว
ยายอยากกินอ่ะ มามาขันอยาก
บ่อยู่นี่ละ
โอ้ ทำหน่อยพอดเบิดละ
ยันมันเหลือ เดี๋ยวสิว่าข่อยตำบ่แซ่บ
มาแต่มาห่มมากินกับข้าว
น้ำเนี่ย
ตำไม่กินจะตอนแน่ว่าสั่น ทางนึงบอกกันนะ อ่ะ มามาค่ะ
น้ำ
พูดยายก็อยากกินตำหุ่ง
ครั้งหนึ่งครับผม
เอา
ตั้งอะไรละ แยกกันนะ
หูไม่ด้วยมาจำไม่ด้วยน้ำ
พี่น้องย้อนสามตำหูไม่ดูว่าสั่น โอ้ย เจ้าหูเผ็ดเตี้ย ป้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องเงืดบ่ หวาน แซ่บบ่
แล้วเอาอยู่พี่บ่
โนโก้ ไอ้ยายให้ย้อไปหาเรา เอาไข่เขาให้เราอีกกันพี่น้อง ไข่เขา เอาลาบบ่ได้ อะ ไข่เน่าแน่น่ะ ยายก็อยากกินตำหูน้ำกัน ของเจ้าของตำให้บ่อยากดิหวานบ่เผ็ดว่าซั่น อยากกินให้เผ็ด
ไข่เน่าแม่งเหม็นพี่น้อง แต่มากระถินเนี่ยยังบ่เน่ากันยังเหม็น มันเน่าแล้วบ่สนอก
บ่มีผู้ใดกินหอยยังผู้สามมื้อละ
นะเอามาอีก
เอาหยัง
เอาน้ำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อย่าคำกัน
ยายมาญาติกินตำหุ่งแล้วบ่นะ
อย่าคำกันได้ เอาอย่างนั้นนะ เอามาเนี่ย
พี่น้อง น้อง โอ้ เอาเข้าวะ ยายก็อยาก ของเจ้าของบ่อยาก อยากกินแต่ของหมู่ อันเผ็ดๆ มากหลาย อย่าให้ได้ล่ะ
โอ้ เผ็ดหลายนะครับเว้ย
เผ็ดแล้ว เอาน้ำแก้ว น้องน้ำแก้วค่ะ
เอามาแล้วใส่หัวเรา
บ่เอาอะ น้ำแก้ว
ว่าเอาปลามาจากก่อน
วันนี้เราเสียปลา ให้แล้วพี่น้อง ให้แล้ว จะได้อ่อยแม่แล้วบัดนะ แม่เผ็ด เป็นไหนเจ้าจะเชื่อ อยากกินมักเผ็ดได้อะ เชื่อบ่ บ่ได้เห็นหยัง บ่ได้กินข้าวเด้อ มื้อน่ะแม่น้อง บ่คนแม่ อย่าบอกกอกซับข่อยเด้อ
กินเครื่องในมันอยู่ไสวะ
หาเบิ่งตัว เอาวัวหิมะมาให้เรากันค่ะ แก้เผ็ด คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งช่องอีสานหาแนวกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ